หินนี่แหละพี่พี่
เฮ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มึงเป็นไรวะ
เฮ้ย กูไม่ได้โกหกมึง กูอยากให้มึงช่วยกู
แล้วพวกมึงหายไปไหนหมด
ตอนนี้กูไม่รู้เลยกูหนีมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มึงต้องช่วยกูนะเฮ้ยเฮ้ยมึงต้องช่วยกูด้วย
เฮ้ย อย่า อย่า
ไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกูจริงๆด้วย
อย่า
มึงต้องช่วยกู
เออกูช่วยพามันมาที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ให้มันพักตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าห่างจากตรงที่มันหนีมาเนี่ยไกลพอสมควรนะ แต่เรื่องเนี่ยไม่รู้ว่ามันหลอกผมหรือเปล่านะผมก็ไม่อยาก
โอเคนะพี่พี่ ก็ ระหว่างเดินมาเนี่ยอยู่ๆผมก็เห็น ใครไม่รู้นะ คือแบบ วิ่งผ่านหน้าผมไปเลยนะแล้วก็ทำตัวแบบเหมือนจะกลัวมากด้วยไม่รู้ว่าหนีอะไรมานะพี่ ถ้าหนีมาเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหนีอะไรมานะแต่ทำตัวเหมือนกลัวมากเลยแต่ผมจำเสื้อมันได้นะมันเหมือนกับ ไอ้ลูกศิษย์ตาโผนที่ผมเคยสู้ด้วยนะพี่ ที่ผมเคยสู้มันแรกๆเลยนะ ไม่ใช่แรกๆดิ ก่อนที่อาจารย์มันจะสิ้นใจไปนะพี่ นั่นแหละมันทรงเหมือนเสื้อเหมือนคนนั้นเลย ผมก็เลยว่าจะแอบตามไปเรื่อยๆนะไปดูให้แน่ใจว่า มันเป็นใครนะพี่ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะจะเจอคนแบบวิ่งผ่านมาแบบมันทำตัวแบบกลัวมากเลยไม่รู้ว่ามันกลัวอะไรมาหรือว่ามันเจออะไรมานะพี่เดี๋ยวเรารีบตามไปเลย โอ้ย มันหายไปไหนแล้วไม่รู้นะพี่พี่ ตามมาอยู่ดีก็หายไปเลย ก็ตามไปเรื่อยๆนะพี่ หายแบบดื้อจัดเลยแบบหายแบบดื้อเลย อุตส่าห์รีบตามมานะ ก็ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมตามมาตั้งแต่แรกน่าจะทันนะ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมาเจออะไรอย่างนี้นะพี่ อย่างนั้นก็ต้องไหนก็เจอแล้วตามไม่สุดดีกว่านะพี่ผมว่า มันมาทางนี้แหละนะผมว่า <coughs> เฮ้ย เอาเรื่องจัดเลยทาง โอ้แห้งจัดเลยป่า เอ้ย มันเดินเร็วจัง เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินทุลักทุเลมันจะล้มไปแปลกเลย เผลอแป๊บเดียวหายไปละ ผมก็ขี้สงสัยด้วยไง อยากจะเห็น ว่ามันคืออะไร เอายังไงก็ อยากเจอละตามไม่สุดนะพี่ ตรงนี้ป่ะ โอ๊ยล้ม โอ้ยเจ็บ โอ้ เป่าไปเกี่ยวกับเถาวัลย์นะพี่ ล้มเลย โอเค แต่แล้วผมขอเดินตรงนี้เรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีแล้วกัน พี่ ตอนนี้ผมกำลังพักอยู่นะ แต่ได้ยิน ดูเหมือนจะเป็นในคนที่ผมตามมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เสียงมันดังจากฝั่งนู้นนะ คือขึ้นเขามาเมื่อกี้นี้ล้มไปทีหนึ่งก็เลยนั่งพักนะแต่ก็ได้ยิน เหมือนจะเหมือนจะมาถูกทางแล้วพี่ ได้ยินเสียงแบบ เหมือนสู้กันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ยังไม่แน่ใจนะ ฟังดูดีนะพี่จะได้ยินเสียงแบบชัดเลย ต้องปรับเสียงลำโพงหน่อยแล้วนะพี่เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะพี่ร้อยมันสงบไปก่อนนะ ถ้าเราไปมูซีซัวเนี่ย อาจโดนลูกหลงได้นะ เพราะฉะนั้น เตรียมการไว้ก่อนแล้วกัน ยังได้ยินอยู่เลยนะ ไม่รู้ว่า เสียงใครนะ แบบสู้กันแบบ ฟังดีๆพี่สู้กันแบบอันนั้นเลย ผมใช้หูฟังเลยตอนนี้ คือมันก็ได้ยินไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะข้างนอกเนี่ยแต่ พอได้ยินอยู่นะพี่แต่ในกล้องเนี่ยผมว่าจะไม่ได้ยินนะ เงียบไปแล้วนะพี่ เดี๋ยวไปตามดูมันดีกว่า แต่แอบย่องไปเรื่อยๆนะพี่ว่า จะเจอมันหรือไม่ เงียบไปละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่เดี๋ยวย่องไปเรื่อยๆนะว่าเจอมันหรือเปล่านะ ถ้าเจอก็ อย่าเข้าซีซัวนะครับพี่ ถ้าเจอก็ต้องแอบดูมันอยู่เหมือนเดิมนะเอาให้แน่ใจก่อนนะค่อยเข้าไปพี่โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะไปเฮ้ย ผมเจอศิษย์ตาโผนที่ผมเคยสู้ด้วยนะพี่ ดูดิ มันทำอะไรไม่รู้อะ เหมือนมันแอบอะไรบางอย่างนะพี่เหมือนมันจะกลัวอะไรบางอย่างอะผมไม่รู้ ผมตามมาได้สักพักละหลังจากที่ผม กลับมาจากเขาเนี่ยนะพี่ ก็ผมก็ตามมันมาได้สักพักหนึ่งเลย ผมกายแน่ใจว่ามันต้องพักตรงนั้นนะผมเลยแบบ ตามจี้มาเรื่อยๆจนมา หยุดตรงนี้นะ เหมือนมันกำลังจะแอบ เหมือนมันพยายามแอบอะไรบางอย่างนะพี่
แอบอะไรบางอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ ก็ต้องดูกันไปนะ เดี๋ยว เหมือนมันเจ็บมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับมัน คือธรรมดาเนี่ยมันต้องมาเล่นงานผมแล้วนะเพราะว่าผมโดนพวกมันหมายหัวอยู่ แต่วันเนี้ย มันไม่เห็นผมหรือว่ามันไม่มีแรงจะสู้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าตอนผมเจอมันแรกเนี่ยมันทุลักทุเลมากเลยเหมือนจะล้มไม่ล้มแหลกนะ จนมาถึงนี่นะ ผมก็แอบตามมาเงียบๆเลย ตอนนี้ผมก็อยู่หลงหลังหินนี่แหละพี่ๆ
เฮ้ย ช่วยกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆมึงเป็นไรวะ
เฮ้ยไอ้ปอบมันตามมันตามล่ากูอยู่
เฮ้ย พี่ๆมันบอกไอ้ปอบตามล่ามันอยู่นะ
ปอบมันไล่ทำร้ายกู
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยช่วยกูด้วย
พี่มันขอความช่วยเหลือนะ ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน มึง แกล้งกูวะเนี่ยมึงหลอกกูวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ปอบมันไล่ทำร้ายกูอยู่
เฮ้ยไอ้ปอบที่ผมเจอกระแดงหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ที่ไล่ทำร้ายอ่ะ ไอ้ปอบนั่นเป็นปอบเลี้ยงของตาโพนะและนี่มันก็เป็นศิษย์นะ ไม่รู้ว่าไอ้ปอบมันมันข้างอะไรนะพี่ มึงหลอกกูวะเนี่ยมึงเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ
จริงไม่หลอกมึง
เฮ้ยมึงเป็นพวกเดียวกันนะ อย่าหลอกกันแบบนี้
ไอ้ปอบมันไล่ฆ่ากูใหญ่เลยมันบอกมันจะเอาชีวิตกู
พี่ ผมไม่กล้าเสี่ยงว่าผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ เอาไงพี่
เฮ้ยมึงช่วยกูด้วยนะเว้ย
เฮ้ย
มึงต้องช่วยกูด้วย
กูช่วยมึงแน่ แต่ถ้ามึงหลอกกูเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
กูไม่ได้หลอกมึง
พี่เอาไงดีพี่ ผมไม่กล้าตัดสินใจแบบเข้าไปช่วยนะเพราะว่า พี่ๆก็น่าจะรู้ว่าศิษย์ตาโผนทุกคนเนี่ยมันอันตรายนะ
กูไม่ได้หลอกไอ้ปอบมันตามกูมาถึงตรงนั้นเลยเมื่อคืนเนี่ย กูต้องมาหาที่แอบตรงนี้
เพราะมันมาหาที่แอบตรงนี้นะ ไม่รู้ว่า จริงหรือเปล่าพูดมาดีๆจริงหรือเปล่า
จริงกูไม่ได้หลอกมึง
มึงอย่าหลอกกูนะเว้ย
ยัยกูโกหกมึงทำไม
ถ้ามึงหลอกกูเนี่ยกูเล่นงานมึงหนักนะ
กูไม่ได้โกหก ไอ้ปอบมันจะไล่เอาชีวิตกู
เอาไงดีอะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอาการมันไหมพี่
มึงต้องช่วยกูด้วย
เออเดี๋ยวกูช่วยมึงแต่ตอนนี้ กูยังไม่ไว้ใจมึง ถ้ามึงทำให้กูไว้ใจได้กูช่วยมึงเต็มที่เลย
กูไม่ได้โกหกมึง กูอยากให้มึงช่วยกู
แล้วพวกมึงหายไปไหนหมด
ตอนนี้กูไม่รู้เลยกูหนีมันมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ใช่เหรออยู่ดีมันจะมากัดมึงได้ไงมันจะมาไล่ทำร้ายมึงได้ไง
ไม่รู้มันอยากมันบอกมันจะเอาชีวิตกู
มึงไปทำอะไรให้มันเคืองหรือเปล่า
กูไม่ได้ทำอะไรมัน
พี่เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนะผมจะเข้าไปคุยกับมันนะ แต่ต้องเอาอาวุธไปด้วยนะถ้าแบบ ถ้ามันเล่นงานผมเนี่ยผมจะได้แบบไหวตัวทันนะพี่
มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
เออกูช่วยมึงอยู่แล้ว พี่เดี๋ยวผมขอเตรียมอาวุธก่อน เราจะเข้าไปดูอาการนะพี่ว่ามันเป็นยังไงนะ
เฮ้ยมึงต้องช่วยกูนะเว้ย
เออกูช่วยมึงอยู่แล้ว
กูไม่ได้โกหกมึง
มึงหลอกกูปะเนี่ย
กูไม่ได้หลอกมึงเมื่อคืนเนี่ยมันตามกูมาถึงตรงนี้เลย
กูไม่ค่อยอยากจะเชื่อพวกมึงด้วย
กูไม่ได้โกหก ไอ้ปอบมันตามกูมาถึงตรงนี้เลย
แต่พี่แต่แถวๆแบบ ตรงข้างท้องมันเนี่ยมีรอยเลือดอยู่นะ
มันจะไล่กัดกูใหญ่เลยเมื่อคืนเนี่ย ตอนนี้มึงต้องช่วยกูก่อน
เออเดี๋ยวกู ไม่มั่นใจว่ะ ว่ากูควรช่วยไหม
ไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกูด้วยมึงต้องระวังตัวด้วย
มันบอกว่าไอ้ปอบตัวนั้นเนี่ยตามมันมานะพี่
มันตามกูมาถึงตรงนี้เลยกูต้องมาแอบมันหลังต้นไม้เนี่ย
แต่แต่มันก็น่าเชื่อนะพี่เพราะว่าระหว่างท้องมันเนี่ยมันมีแบบคราบอะไรอยู่นะคราบ น่าจะเป็นเลือดแล้วนะผมว่า มันอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
กูไม่ได้โกหกมึง ไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกูจริงๆ
แล้วกูจะพาไปอยู่ที่ไหนได้เนี่ย
กูไม่รู้ตอนเนี้ยกูกลัวไอ้ปอบเนี่ยมันจะมาเอาชีวิตกู
เอาไงดีพี่ ผมก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนกัน ว่าควรช่วยมันดีหรือไม่ช่วยมันนะพี่ ก็ อยากจะให้ผู้พี่ๆเนี่ยตัดสินใจให้หน่อย เพราะเหมือนว่าที่มันเล่าเนี่ย เชื่อได้ห้าสิบ แต่อีกอีกห้าสิบก็ไม่น่าเชื่อเท่าไหร่นะพี่
โอ้ยแต่กูไม่ได้หลอกมึงไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกูไปจริงๆมันตามกูมาไปถึงตรงนี้แล้ว มันหากูไม่เจอกูมาหาที่แอบก่อน ไม่งั้นกูแย่แน่แต่ตอนนี้มึงต้องช่วยกูด้วย
ไหนขอดูร่าง ร่างกายมึงเดี๋ยวว่าจริงหรือเปล่า
โอ้ มันบีบคอกูเมื่อคืนเนี่ยดีนะกูหนีได้ไม่งั้นนะกูแย่แน่เลย
อย่าตุกติกนะเว้ย
มึงต้องช่วยกูนะเว้ย มึงต้องช่วยกูนะเฮ้ยมึง
เฮ้ย เฮ้ยอย่า
ต้องช่วยกูด้วย
อย่า
ไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกูจริงๆด้วย
อย่า
มึงต้องช่วยกู
เออกูช่วยมึง
เฮ้ยถ้ากูตายไอ้ปอบมันจะเอาชีวิตกู
เออเออ
มึงช่วยกูด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวกูช่วยมึงเดี๋ยวกูช่วยมึง
ไม่รู้ไอ้ปอบมันไปทางไหนแล้วมันหากูว่าไม่รู้ แต่ตอนนี้มึงต้องช่วยกู
มึงหนีมาจากฝั่งนู้นใช่ไหม
เออมันตามกูมาถึงตรงนี้แล้วเมื่อคืนเนี้ย
ใช่
มึงช่วยกูด้วย
เออเดี๋ยวกูช่วยมึง ปล่อยกูก่อน ปล่อยกู
มึงต้องช่วยกูนะ
เออกูช่วยปล่อยกู
พี่ดูเหมือนจะ เสียสติไปแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะจากคนที่มีของ แก่งกล้านะพี่กลับกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะพี่พี่เหมือนว่าจะโดนของเล่นงานตัวเองหรือเปล่าจนหลอนหรือไม่ก็ น่าจะโดนไอ้ปอบเล่นงานจริงนะ มันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะพี่ โอเค เดี๋ยวกูจะพาไปที่ปลอดภัยก่อน น่าจะต้องพาไปตรงโขดหินสักที่หนึ่งนะ ที่ที่ปลอดภัยหน่อยนะพี่
แต่มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
เออมึงลุกขึ้น ไปเดี๋ยวกูพาไปที่ปลอดภัยก่อน ไป ตามกูมา อย่ารอกูนะ
ไม่รอถ้าไอ้ปอบเจอกูเนี่ยกูแย่แน่เลย
ถ้ามึงไม่รอกูกูก็จะช่วยมึงแหละ แต่ถ้ามึงรอกูเนี่ย กูเล่นมึงหนักแน่
มึงไม่โกหกเลย
โอเคพี่ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้พามันมาที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ให้มันพักตรงนี้ไปก่อนนะเพราะว่าห่างจากตรงที่มันหนีมาเนี่ยไกลพอสมควรนะ แต่เรื่องเนี่ยไม่รู้ว่ามันหลอกผมหรือเปล่านะผมก็ไม่อยากจะเชื่อใจมันด้วยนะเพราะว่ามันไม่ใช่เพื่อนผมนะถ้าเพื่อนผมเนี่ยพูดเนี่ยผมเชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่า ผมคงต้องรีบกลับไปนะพี่กลับไปเอา ผมบอกมันว่าอย่างไรก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะพี่เอา ลงไปเอาพวกขนมนมน้ำไอ้ขนมน้ำอะไรพวกเนี้ยมาให้มันนะ ก็ไม่อยากช่วยมันเยอะมากนะพี่เพราะว่า ก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเคยทำอะไร กับคนเนี่ยไว้เยอะนะพี่ก็ต้องช่วยมันได้แค่นี้ก็คือช่วยได้แค่นี้นะ เออ
อย่าทิ้งกูเลย
เดี๋ยวมึงรอกูตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปเอาขนม กับน้ำอะไรพวกนี้มาไว้ให้มึงกิน แล้วมึงก็อย่าหนีไปไหนด้วยถ้ามึงหนีไปเนี่ยรอบนี้กูไม่ช่วยมึงละ โอเคไหม
ไอ้ปอบมันจะไม่เจอกูใช่ไหม
ไม่เจอห่างจากนั้นมากเลยห่างไกลมากเลย พังมาเดินมาเนี่ยก็ไกลพอสมควรมึงจำไม่ได้เหรอเดินมาไกลแค่ไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยวกูเนี่ยลงรีบลงไปข้างล่างเลย เดี๋ยวกูจะไปซื้อพวก ขนมกับน้ำมาให้ มึงอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ไปไหนกูรอตรงนี้นะ
เออเออ โอเคพี่เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับไปเลยนะ โอ้โหเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้วนะ แต่ไว้ไปเจอข้างล่างเลยดีกว่านะพี่ เพราะว่า เราค่อยไปสรุปกันอีกทีว่า ตอนไปถึงข้างล่างเลยดีกว่านะพี่ว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะไปเจอมันได้ยังไงอะไรประมาณนั้นนะ ไป โอเคครับพี่ๆตอนนี้ก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากที่ เอาไอ้สิตาโผนที่หนีไอ้นั่นมาเนี่ยไปเก็บไว้ในที่ เอาไม่ใช่พี่เอาพามันไปในที่ปลอดภัยนะพี่เพราะว่ามันขอความช่วยเหลือนะผมก็เลย ลองช่วยมันหน่อยแต่ผม ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่านะหรือว่าพวกมันวางแผนอะไรกันหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ลองแบบเชื่อมันดู ลองแบบนั้นมันดูแล้วแต่ไม่รู้ว่า มันจะอยู่ตรงที่ผมเก็บไว้หรือเปล่านะที่ผมเอามันไปเก็บไว้อะ ถ้ามันอยู่เนี่ยก็ ก็ไม่รู้แหละว่ามันเป็นแผนว่า มันเป็นแผนมันหรือเปล่านะ ถ้าเป็นแผนมันเนี่ยผมก็น่าจะแย่นะแต่ลองเชื่อมันดูนะพี่เพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปดูตัวเข้าไปดูตัวมันเนี่ย คือแบบร่างกายมันเนี่ยเจ็บหนักนะพี่ คือเหมือนจะมีรอยแบบรอยเลือดอะไรตรงท้องท้องด้วยอะ เหมือนมันบอกว่ามันโดนปอบอะไรพวกนี้จากการนะ แต่ต้องรอดูกันอีกทีนะว่าเดี๋ยวรอขึ้นมาอีกทีว่าจะจริงอย่างที่มันพูดไหม ถ้าไม่จริงนี่ก็เอาเรื่องนะพี่ผมเล่นมันหนักแน่ คือผมก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ เพราะมันมีแค่คนเดียวด้วย แต่มันบอกแต่ดูทรงมันมันกลัวมากเลยนะพี่ คือกลัวจัดเลยอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันกลัวจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่แกล้ง บนว่าเดี๋ยวเราดู คอยสังเกตอาการอะไรคอยสังเกต การต่อไปนะพี่ว่า เออ ว่ามันแกล้งหรือว่าเป็นจริงนะพี่โอเคเดี๋ยวผมขอขอเดินทางกลับบ้านเลยดีกว่าเอ้ยลงไปที่บ้านเลยดีกว่าเพราะว่า ตรงนี้เลยเลยตรงนี้ไปก็ถึงแล้วนะก็เจอกันอีกทีตอนคลิปหน้าเลยดีกว่านะก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็ คนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเลยครับ